โดย เอ้าสบายดี สบายดีทุกละ สบายดี โดย เอาเนาะพี่น้องเอากลับสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องระหว่างในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย พอดีมาบ้านพระบางพี่น้องมื้อนี้ก็น้องๆเพิ่นมาต้อนรับ อ่าหลายคู่หลายคนพี่น้องเนาะน้องๆเพิ่นก็เคยอันนี้บักลาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นาย ฮะบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
ไป
ไปอยู่มาแล้วเนาะ เออ เอาเอาเอาพอดีลุง สิมาแจกมาม่าพี่น้องมาม่าก็คือน้องเพิ่น อ่าที่จริงลุงกันว่าว่าสิแจกถุงยังชีพนี่อยู่บ้านผาบางมันมีอ่าสิบห้าอันแม่นยี่สิบห้าครอบครัว แต่ลุงว่าสิให้คนละถุงเนาะก็เลยแบบว่าอ่าน้องๆเพิ่นมาถ่ายันว่าน้องๆเพิ่น อ่าเสียความตั้งใจก็เลยอ่าสิเอาขนมให้น้องเพิ่น อ่าพอได้กินเนาะ อ่า บ่ย่านบ้าวดอกบ้าวบ่แม่นตอแม่นแตนจะสิย่านหยังเอาจังซี่พี่น้องเนาะอ่าเฮายันมันบ่คู่กันเพราะว่ามันหลายคนอ่าขนมห้า ขนมห้าแล้วก็มาม่าห่อหนึ่ง เอาลูกหลาน ขอบใจด้วย
ใจ
โดยเอ่อ หน้าหนาวซ้ำเนาะจะว่าเอาขนมมาให้หลานจะว่าเป็นวัดไปจักอันนี้เอาลูกนะ อืม โดย เอาลูกนะ
ขอบใจ
โดย
เอาอะไรยังไม่ยัง
อันนี้ก็คือให้น้องๆก่อนเนาะพี่เนาะเดี๋ยวจังผู้ใหญ่จังเอา เอา
การ
ชื่อหยังเจ้าน่ะ
ไม่ใช่
ชื่อไส้เนาะ อ่า โดย บักลาชื่อหยังสนะ
ชื่อเช่น
ฮะ
เช่น
ชื่อเส้นเรียนอยู่ปอใดเรียนอยู่ปอใดได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
ปอเกียม
ปอเกียมเนาะเออเพิ่นอ่านกอไก่เป็นแล้วบ่ อ่านกอไก่เป็นแล้วบ่ ยังบ่ทันได้เป็นเอาเอานี่ โดย กินเป็นอยู่บ่นี่กินเป็นอยู่บ่ เดี๋ยวบ่าวสิสาธิตให้ให้เบิ่งนี่เวลาเวลากินนี่มันบ่ได้ยากดอกโอ้ตายมันคือเป็นจังซี่แหละพี่น้อง หวาน น้ำตาลขึ้น ตุ้ยตัวแรงสิตุ้ยเลยเนาะ อืม เอาล่ะ โดย อืมเอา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  เอาล่ะ อีลาซื้อยังอีลานะ เอาบ่ปากว่าบ่เป็น เอาผู้ให้นะเอามาพี่ก่อนมาผู้ให้นะมามาลูกมามาเอามาพี่ก่อนมา แซงคิวแซงคิว เอามาผู้ให้นะมาผู้ให้นะมา เออเอาเอาบักลาเอาลูกอ่ะอ่ะโอ้ยอีบาบน้องเนี่ยนะผู้น้อยนี่เอาลูกอ่ะ โดย เอ้ย โดย อ่าเนาะ บ่โทษเพิ่นดอกพี่น้องเนาะน้องๆน้อยๆไปอยู่ทางหลังหมู่ ครับบักหลาบักหลาซื้อยังเจ้าน่ะ
พี่คม
เรียนอยู่ปไหน
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง อ่านกอไก่ได้ได้บ่ กอไก่กอไก่ไทยหน้าบ่ <laughs> ยิ้มยิ้ม กอไก่สิว่ากอไก่บ้านหน้าที่ไถหน้าสิว่าเลยเนาะ อืม อ่ะลูกหลานอ่ะเจ้าอยู่ปใดเจ้าน่ะ
ปสาม
อยู่ปสามแล้วเดี๋ยวบ่าวสิบอก อันนี้นี่อ่าอีหลาตัดถิ่มนะลูกเด้อ บ่ต้องผูกหลายปานนั้นมันมัน มันอันนี้ อ่าเพิ่นแบ่งเทื่อแล้วพี่น้องว่าว่า อ่าอ่ามันเป็นผ้าผูกแขนนะมันก็แม่นอยู่ อันนี้อยู่แต่ว่าลุงน่ะย่านแบบว่ามันไม่ติดเชื้อบ่แม่น อ่าเชื้อโรคอย่างนี้นะ อ่ะลูกหลานอ่ะ เจ้าอยู่ปอใดเจ้าน่ะ
มันบ่ได้เรียน
บ่ได้เรียน <laughs> เอ้า อีหลาก็บ่ได้เรียนบ่ขอบใจยัง เออฉันว่า <laughs> เฮ้ยโดยโดย เออ <coughs> ไปได้ เอาลูกอ่ะ อีหลาอยู่ปอใดเจ้าน่ะ
ปเกียม
บ่เกียมเจ้าซื้อหยัง
มาเตย
มาเตย มาเตยมาเตยน้องมาเตย โอ้ยใหญ่ใหญ่ขึ้นมาไปเรียนอันมอปลายอยู่อันเซโปนก็ถามมันนางจะซื้อหยัง บ่กล้าซื้อมาเตยพี่น้องนะ <laughs> เอ้าเจ้าซื้อหยังเจ้าน่ะ อีหล่าซื้อหยังก็
แค่
น้องแพร อีหล่าอยู่ปอใด
ปเกียม
ปอเกียมคือกัน ว้าว สังเกตบางนี่มีแต่ผ้าผูกแขนมีแต่อันดำๆพี่น้องเอ้ยแบบน้องเพิ่นแบบว่า แม่ผูกแขนให้ เอาลูกหลานอ่ะ เอาเร็ว เอา เอาลูกอามามาเอาให้เอาเอา
ไอ้อันชัยเมียไอ้อันชัยเมีย
หืม ใช่
ไอ้อันชัยมีอะไร
ใช่ไอ้ไอ้ไอ้เพิ่นอยู่ใส่มีไอ้บ่
นี่
เอาบักหลาเอามาเอาให้น้องเด้อเอาลูกอ่ะ
ไอ้ไอ้จะไม่ไอ้นะ
อย่าเจ้ามาพี่เจ้ามาพี่มามามารัดมูเลยรัดมูเลยเดี๋ยวน้องเจ้าให้ เอาลูกอ่ะไปเอาน้องออกไปเด้อลูกเด้อ เออ อ่ามันมากับอ้ายเพิ่น
ยัง
เอาลูกอ่ะ
เอามาตอบเลยเลยปะ
ขี้มูกติดมือพี่น้อง <laughs> นั่นแหละอะ เจ้าอยู่ปอใดเจ้าน่ะ
ปสาม
อยู่ปสามเจ้าซื้ออย่างเจ้าน่ะ
ดู น้องคนอะไร
น้องพรมีไล อันนี้กล้าอยู่กล้าอยู่คันไปเรียนอยู่เซโปนกันสิว่าอีหลาอย่างซื้อพรมีไลเอาลูกอะ
ขอบใจ
เอาลูกอะ ฟ้าวแน่ฟ้าวแน่ผู้ผู้ท่าผู้ยากก็ยากได้นี่เนาะ เออ เอาลูก กินแหละกินแหละถุงมันน่ะเก็บไว้ในเด้อถุงมันน่ะเด้อเก็บทิมในเด้อ อ่ามันหกบ่แม่นอย่างผู้เจ้าของเฮือนมันแล้วเพิ่นสิให้ เอาลูกหล่ะ ถุงเก็บในเด้อลูกเด้อถุงเด้อเก็บไปอ่าจุดไฟก็ได้ เอาลูกหล่ะ ยับมายับมายับมา ยับมาลูกหล่ะมา เอาลูกอะ เอาลูกอะยับมา เอาลูกอะ เอาลูกอะ อะไรอะ <coughs> เอา เอาลูกอะ ป้าเกิดกอดเอิกเธอเลยอยู่พี่น้องเอ้ยโดนแล้วแล้วสิวะ มาลูกอะ อ๋อนี่นี่ลอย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  <laughs> สาวชุดสาวชุดแดงนี่ไปนั่งเผาตั้งแต่อันนั้นผมได้พี่น้องเอ้ย เอาลูกหลา เอาลูกหลา เอาลูกอะ เอาลูกอะ ถ้าเจอพี่น้องเลยเนาะ เอาลูกอะ เจ้าซื้อยังเจ้าน่ะ มกคุณ
มากุ้ม
มากุม น้องมากุมเรียนอยู่ปอใดลูกล่ะ เอาลูกอะ โอ้ ย่างลบไปลบมานี่กล้ามขาก็ขึ้นนะนี่เนาะ ลูกหลา มาพี่มาพี่มาพี่อย่ามาพี่นะอย่ามาแล้วลูกมาอย่ามาอย่ามา ลูกหลา เอ๊ะถุงนี้มันคือถึกแดด เอ โดย อืมแบบนี้เนาะ อ่าเล็กน้อยผ่านไปได้ผู้ใหญ่มาบัดทีนี้มาผู้ใหญ่มาแต่ละครอบครัวมาอันว่าเขาสิเอาอ่าถุงนี่ให้คนละถุง ใส่ละ ลูกหลานลูกหลานเพิ่นมาก็ได้แต่ละเฮือนนะนะแต่ละเฮือนเขาสิเอาให้คนละถุง มาพ่อมาเจ้ามามาก่อน <laughs> โดย มา มาเอาเฮือนละถุงเฮือนละถุง โดยเอาโดยอันนี้เขามีมีข้าวสารแล้วก็มีมาม่ามีเกลือมีเปียงนัว โดยเขา อ่า เอามาให้แต่ละครอบครัวโดยสบายดีเด้อพ่อโดยอันนี้กะถุงยังชีพเขากะซอยได้ทำซีซอยนะพ่อเนาะแจกจ่ายกัน
จ้าจ้าจ้าอ๋อขอบใจขอบใจ
โดยมีเกลือมีอ่ามาม่ามีแป้งนัวแล้วก็ขนมน้ำ โดย อ่ะเจ้า โดย อ่ะแม่อ่ะ โดยขอบใจ โดยอ่ะอ่ะ
ขอบใจ
โดย มาครั้งที่สองเธอแรกว่าแล้วมีอย่างมาฝากเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะโดยยับมาพี่ก็ได้ยับมาพี่ก็ได้มายับมาพี่มามามายับมาเลยเจ้ายับมาเลย โดย
ขอบใจขอบใจขอบใจ
โดย เอาเอ้ย เอาพ่ออ่ะ อ่ะแม่มาอ่ะ โดยเอาเอ้ยอ่ะ ให้ได้ซ้ำทีอันนี้แหละพี่น้องเลยเอาไอ้อ่ะเจ้า โดย เอาไปขาย บ่ว่า <laughs> โดยอ่ะ เจ้า อ่ะ โดย อะไรอ่ะ อ่าอีหลากับอันว่านี่ อ่า แต่แต่ละครอบครัวเขาก็บู้ว่าแจกไปเท่าไหร่ได้เนาะ โดย อ่ะ โดย อืม โดยครบครบกันแล้วว่าครบกันแล้วว่าอ่าเฮือนนางอันนี้เพิ่นเป็นลูกไผเพิ่นได้เด้อบ่นี่นะ ยังไม่ได้บ่
ยังสอง
ยังสองคน อืม
โอ้ยอังกบาดบาดไปเลย
เฮือนเราฉันได้บ่สองคนนี่นะ ฉันได้ได้บ่ล่ะ ยังบ่
ยัง
ยังเนาะโดยโดย
Thế nào được?
แป๊บนึงแป๊บนึงล่ะ เออ อร่อยอ่ะมาพี่ลูกหลานมาอ่ะ โดย อ่ะ โอเคบาทที่นี่เนาะ ครบพี่น้องเนาะจากไหนกระดุ้งต้อง กราบขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อทางเอื้อยไส้และก็ครอบครัวเพิ่นพี่น้องที่ให้ลุงมาแจกอ่า อ่า มาม่าเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ถุงยังชีพพี่น้องอยู่บ้านผาบางเนาะ อ่าลุงก็สิเข้าไปหาทาง อ่าเฮือนมีตู้เฮือนเซอยู่บ้านผาแดงนะไงมาเมื่อกี้แล้วบ่อยู่พี่น้องเนาะ อ่าก็เลยสิเข้าไปหาอีกรอบนึงพี่น้องเอ้ย อ่า จังไดลุงก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายๆพี่น้องที่เข้ามาติดตามได้รับชมนะพี่น้องขอบคุณขอบคุณหลายๆโอ้ยครบแล้วบ่พ่อครบแล้วบ่
ยังยังเฮือนนึงยังเขาไปให้นะเฮือนนึง
เออยังอ่ายังยังสองครอบครัวบ่
ช่องนี่มาแล้วยังช่องอีก
โดย อ่าใช้ใช้อันมาผู้ยังบ่ทันได้ได้นะ
นี่คนนี้
โดยอาแม่ โดย
ขอบใจ
โดย
ใจ
ยังช่อง
โดยโดยอ่า เอาไอ้อะ โดย ยังอีกยังอีก
ต้องใครอัน
ยังเพิ่น
ไอ้เบอร์น้ำมันไข่
ใครโจนมันใคร
โดย เจ้าโดย
อ้าวเจ้าอามุดังยังเฮือนนึง
ยังอีกเฮือนหนึ่งฝากไว้น้ำไผ่ใช่พ่อฝากฝากไว้น้ำไผ่ก็ได้เนาะ โดยโดยโดย อ่า ให้มันครบกันเนาะพี่เนาะอ่ะ โดย
อ่ะไม่อัดมันตัวนี้เป็นมา
อ่ะ ให้ลูกให้หลานเพิ่นก็ได้ให้ไผก็ได้หั่นนะ
เอ็นอัดเฮือนเอ็นจะเอามาเต้าเอ็นเฮือนเอ็น หาแม่มันนี่เฮือนเอ็นเอ็น
โดย
คือเอ็นคือ
อ่าครบเลยเนาะบัดนี้เนาะ
เจ้า
อ่าโดยโดยอยู่ดีมีแห้ง อ่ามาเทื่อที่สองโดย อ่า เท่าพี่น้องเอ้ยอ่าทางกันว่าลุงกับมาเทื่อ โดย
ใจ
อ่าพี่น้องเนาะ อันว่าแม่เป็นแม่อดัมบ่
โดย
แม่อดัมอดัมบ่อยู่มื้อนี้เนาะ
เออมันไปเมื่อวานนี่แหละลูก
ไปโรงเรียน
โดย
อ๋อพอดีเฮาสิอันว่า อ่า เฮาเอาเสื้อผ้าเฮาเอาเสื้อผ้าเฮามาแล้วเฮาสิอันว่าไว้ให้อดัมมาเราสิใส่ได้บ่หั่นนะ
โดยโดย
ว่าเราบ่รู้บ่รู้ว่าเราใส่เสื้อมือสองได้อยู่บ่เสื้อเฮาเองเสื้อเฮาเอง โดยเดี๋ยวเฮาตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง โดย เจ้าอ่า แม่มาพี่แม่มามาพี่มาพี่เฮาอันมา เอาอันว่าเอาเสือมาหลายเติบเลยพี่น้องแต่ว่าลุงหัน ยังอีกครอบครัวหนึงเนาะ โดยโดยโดย อ่าฝากไว้อ่าฝากไว้ให้เพิ่นก็ได้ ฝากไว้น้ำไผ่พ่อ
น่าน่ะ
เออ
น่าจะจ่ายไหมไอ้ตอนนี้มึงน่ะ
โดย
ไปนั่งไม่เยอะสิ
อันนี้อ่า ส่งเขาน่ะอดัมจะใช้ได้อยู่มั้งเขาว่าเนาะ อ่า
แล้ว
ได้ป่ะแม่
ได้
ฮะ เนาะได้อยู่มั้งตัวนี้เนาะได้ป่ะ
ได้
ส่งเขาให้แหละเขาเขาใส่บ่ได้แหละเขาก็เลยเอามาให้น้องคนใส่ อืม ใส่ดิ เสื้อตัวนี้ซื้อมาแพงเติบเลยพี่น้องไอ้ตัวนี้นะว่าลุงมันอยู่กับอ่านี่แหละลุงก็เลยว่า อ่าเขามีหลายตัวแต่ลุงไม่ได้ค่อยใส่ก็เลยเอามาให้น้องเพิ่น อ่าฝากให้อดัมแน่ตัวนี้ก็ได้แม่เด้อ
โดยโดย
อ่ามีตัวนี้เนาะเสื้อแขนยาวแล้วก็มี เอ่อ น้องเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องน้องเพิ่นยังเป็นนักเรียนอยู่เนาะแม่เนาะแม่นบ่
โดยโดย
อดัมไปโรงเรียนเนาะ
อ่าไปว่า
เอ่อแล้วก็ใส่เนาะพี่น้องเนาะ โดยอ่าตัวนี้นํ เพราะตัวนี้นี่เป็นเสื้อยีนส์ อดัมใส่ได้บ่แม่
ได้ละดำก็ง่ายขึ้น
โดยได้อยู่เนาะ
อืม
ใส่ละ เออ ใส่เนาะแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาเสื้อไว้ฝากให้น้องชายก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่าฮู้จักกันกับ น้องเพิ่นมาเที่ยวนั้นเพิ่น ซอยจับกล้อง ให้ลุงแน่ ได้มั้งเนาะ
อืมอืมอืม
เสื้อกีฬาพี่น้องเนาะเมื่อก่อนลุงก็ใส่ ซื้อมือนี่ <laughs> ตุ้ยขึ้นหลาย อ่ะโอเค ไว้ให้น้องอ่า อันนี้โดย
ขอบใจ
โดย
อยู่ดีไม่แห้ง
อ่าน้องเพิ่นเคยอันว่าฮู้จักกันกับลุงพี่น้องเพราะว่าลุงเคยเห็นน้องเพิ่นอ่าหลายเทื่อเติบแล้วแต่ว่าก็บ่ได้เคยนี่เพิ่นเคยจับกล้องจับหยังให้เนาะจังไดก็ดุงก็อ่าฝากไว้ให้น้องแม่นี่เป็นแม่แล้วแท้ๆเลยบ่
อ๋อแม่แท้ๆ
เออเนาะแม่เนาะ
เออขอบใจลูกเอ้ยขอบใจอยู่ดี
โดย น้องเพิ่นใส่ได้อยู่ว่านี่นะ
ได้แล้วเนาะเออ
ได้อยู่ดอกเนาะ โดยอ่าโอเคพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็อ่าครบถ้วนพี่น้องอ่าของแจกบ้านผาบางพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือเสื้อผ้าอ่าทางลุงอ่าคันเฮาสิแบบว่าอ่าให้เพิ่นเลือกเองนะบางเทื่อมันมันเขาเจ้าญาติกันบางเทื่อมันบ่ได้เป็นประโยชน์นี่คือแบบเสื้อผ้าลุงโดยตรงแล้วลุงลื้อมากระสอบนึงอ่าเอาที่โตมันเคยใส่แหละมันมันมันอันนี้โดยอืมไอ้มานี่เจ้าน่ะมานี่มีเสื้อผ้าใส่อยู่บ่มาพี่มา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 ไอ้เราอันนี้พี่น้องเนาะหนึ่งใส่เสื้อกีฬาเป็นอยู่บ่ไอ้เจ้าน่ะ
โดย
ใส่ได้อยู่เนาะใส่มาพี่มาพี่ลองมึงดูฮะอันนี้ก็เสื้อลุงนะพี่น้องเอ้ยอันนี้คืออ่าเพิร์ดคาร์ดพี่น้องเนาะลุงแต่ทำงานอยู่ฝั่งไทยใส่ได้บ่ไอ้ตัวซ้ำนี่
โอ้
ได้เนาะ
ได้อยู่
ตัวนี้ได้สะตัวนี้ได้สะนะได้นะเนาะครับว่าเนาะ
โดย
ได้อยู่ดอกเนาะอืมเอาจะเขาสิเลือกได้ไหนอ่ะ
อ้าวขอบใจ
โดยอ่าอันนี้ก็เป็นเสื้อกีฬาพี่น้องที่ลุงใส่ประจำมาแหละแต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่เลยบัดที่นี่ก็เหลือที่มันอันนี้แหละเนาะแต่ไหนลุงก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจทางเอ้ยยังจะดีเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยใส่อะไรครอบครัวเพิ่นขอเพิ่นอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนเนาะลำๆด้วยๆเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลุงก็อ่าขอโตเดินทางไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเนาะหิวข้าวหิวน้ำแล้วจังไดก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมโดยที่บ่ข้ามโฆษณาให้ลุงเหิมเนาะเนาะสิไปอีกบ้านหนึงพี่น้องเนาะจักสิทันหรือบ่ทันค่ำมืดอ่ายันเมื่อฮอดมันค่ำพี่น้องเอ้ย
ก็อยู่ไหนหั่น
โดยโอเคโอเคพี่น้องเนาะไปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง